พระราชบัญญัติ ป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย ราชกิจจานุเบกษา ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. สองห้าหกห้า มีผลบังคับเมื่อพ้นกำหนด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา เป็นต้นไป มาตราสาม ในพระราชบัญญัตินี้ ผู้เสียหายหมายความว่า บุคคลซึ่งได้รับความเสียหายแก่ชีวิต ร่างกาย จิตใจ จากการทรมาน การกระทำที่โหดร้ายในมนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หรือการกระทำให้บุคคลสูญหาย และให้หมายความรวมถึงสามีภรรยาผู้บุพการีสืบสันดาน ผู้ซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยาซึ่งมิได้จดทะเบียนสมรส ผู้อุปการะและผู้อยู่ในอุปการะของผู้ถูกกระทำให้สูญหาย เจ้าหน้าที่ของรัฐหมายความว่าบุคคลซึ่งใช้อำนาจรัฐหรือได้รับมอบอำนาจ หรือได้รับการแต่งตั้งอนุญาตสนับสนุนหรือยอมรับโดยตรงหรือโดยปริยายจากผู้มีอำนาจรัฐให้ดำเนินการตามกฎหมาย คณะกรรมการหมายความว่าคณะป้องกรรมการป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย ควบคุมตัวหมายความว่าการจับคุมตัวขังกักขังกักตัวหรือกระทำด้วยประการอื่นใดในทำนองเดียวกันอันเป็นการจำกัดเสรีภาพในร่างกายของบุคคล ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ หมวดสอง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทรมานและการทำให้บุคคลสูญหาย มาตราสิบสี่ ให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย ประกอบด้วย หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานกรรมการ สอง ปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นรองประธานกรรมการ สาม กรรมการโดยตำแหน่งได้แก่ ปลัดกระทรวงกลาโหม ปลัดกระทรวงต่างประเทศ ปลัดกระทรวงมหาดไทย อัยการสูงสุด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ นายกสภาทนายความ และประธานสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติ สี่ กรรมการซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งจำนวนหกคน ดังต่อไปนี้ กไก่ มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์ในด้านสิทธิมนุษยชนจำนวนสองคน ด้านกฎหมายและด้านนิติวิทยาศาสตร์ด้านละหนึ่งคน ขอไข่ แพทย์ทางนิติเวชศาสตร์จำนวนหนึ่งคน และแพทย์ทางจิตเวชศาสตร์จำนวนหนึ่งคน ให้อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นกรรมการและเลขานุการ และให้อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพแต่งตั้งข้าราชการของกรมจำนวนไม่เกินสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการ คณะกรรมการตาม สิบสี่ วงเล็บ สี่ ก็คือผู้ คณะกรรมการซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งนะคะ ต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง ไม่เป็นบุคคลล้มละลายหรือเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต สาม ไม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ สี่ ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น หรือกรรมการหรือผู้ดำรงตำแหน่งบริหารในพรรคการเมือง ห้า ไม่เป็นผู้อยู่ระหว่างถูกสั่งให้พักราชการหรือถูกถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน หก ไม่เคยถูกไล่ออกปลดออกหรือให้ออกจากราชการหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจเพราะกระทำผิดวินัย เจ็ด ไม่เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก รวมทั้งคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก แต่ให้รอการลงโทษหรือรอการกำหนดโทษ เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้ทำโดยประมาทความผิดลหุโทษ หรือความผิดฐานหมิ่นประมาท แปด ไม่เคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะร่ำรวยผิดปกติ หรือมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ คณะกรรมการตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บ สี่ มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ สี่ ปี